สวัสดีครับพี่น้องครับ โดรนทำงานแล้วครับที่บ้านข่า ตำบลเมืองเพีย อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ โอ้ บรรยากาศรอบๆ งานครับ ไฮ่มันไฮ่ยางพาราครับ อุดมสมบูรณ์ดีครับ บ้านนี้ห้วยอ้อมสองห้วยบ่แม่ อันนี้ก็ห้วยครับ หลังวัดนี่ก็ห้วยนะ หม่องนี้ หม่องทิวหม่องป่ายูคานะครับ แต่เพิ่นว่าบักหอยคัน พวกผมก็เลยหนีไปพู้น ไปทางนู้นครับ สุดบ้านไป 2 โล เกือบ 2 โลละ ไปบ้านพอได้เล่นน้ำครับ ถ้าปลาหลายแท้ๆ ก็ได้มุดกับลูกน้องอยู่ มีแหงมแหหยังไปอยู่ครับ พอดีหม่องเลิกกะเลิกโพด มัน 3 เมตร เฮามันมุด มุดดุๆ มันบ่ไหว มันเมื่อย คนมันเมื่อยอยู่แล้ว แล้วมันบ่แม่นถิ่นเฮาหม่องไอ้นั่นเนาะ มีต้นไม้เป็นต้น ไปนอนอยู่ในนั่นเนาะ นอนอยู่ข้างใต้น่ะ ก็เลย โอ้ย เลือกที่ได้หาหม่องตื้นๆ หว่านเอาแต่ปลาน้อยมากินพอครับ เอาได้แต่พอได้ทอดสองทอดนี่ก็เอาละ สองสามกระทะแล้วครับ ตอนนั้นก็กินบ่เบิดละ มื้อนี้การดูแลรักษาความปลอดภัยก็มีกล้องวงจรปิดของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ติดตั้งให้พร้อม แต่บ่รู้ว่าในงานกับหน้างานเนี่ยที่เป็นจั่งใดครับ ตอนนี้ยังบ่เห็น ต้องรอตอนไปส่งงานบอสน้อยพุ้นแหละครับ ตอนนี้ก็เกือบที่ 6 โมงแล้ว โอ้ย ตะเว็นยังนั่นอยู่ครับ แจ้งจ่างป่างอยู่ครับ แล้วไปแล้วครับ รอแต่เครื่องปั่นไฟ เพราะว่าเครื่องปั่นไฟตามกำหนดการก็คือ 6 โมงตรงครับ ถึงจะเริ่มปั่น ก็จั่งจะได้เริ่มเช็คระบบครับ ตอนนี้การติดตั้งการวางสายเรียบร้อยเบิดทุกอย่างเบิดแล้วครับ หลังจากที่ไปหว่านปลามา ก็มาติดตั้งอยู่ประมาณ 40 นาทีครับ ตอนนี้ทุกอย่างเพราะว่าของเรามันวางระบบไว้ลงโตไปแล้ว แต่ตอนแรกๆ เนี่ย โอ้ย ยาก ยากเบิดทุกอย่าง ยาก ยากเป็นเดือนอยู่พี่น้อง กว่าที่ลงโตเนี่ยเป็นเดือนเลยเด้ กว่าที่วางแผนกันให้ลงโตเนี่ย ปกติถ้ามันเป็นรูปแบบเวทีธรรมดา โครงสร้างนั่งร้านเนี่ย เขาวางกันบ่เกินมื้อสองมื้อก็ลงโตแล้วเด้ อันนี้อันทัดเนาะ ว่าที่ โอ้ เฮาสิขึ้นจั่งใด หรือจอที่เอาจั่งใดก่อน หรือจั่งใด มันจั่งสิเร็ว ทันเวลา ทันงาน ทันการเพิ่น งานไกลเฮาเฮ็ดจั่งใดครับ โอ้ วางแผนบักใหญ่บักโตเลยครับ ปรึกษากันสามเที่ยสี่เที่ยกว่าที่แล้ว ปีเนี่ย ได้ 10 มื้อ มาโซเลกันเที่ยนึงครับ มาคุยกันอีกเที่ยนึง ได้ 7-8 มื้อมาคุยกันอีกเที่ยนึง 5 มื้อมาคุยกันอีก อันใดพอปรับได้ปรับใส่กันเนาะ เป็นเดือนแล้วก็ที่ลงโตเนาะ ป๊าด นี่นะครับ ย้อนทัดอันนี้แหละเนี่ย <laughs> ค่อยเป็นความสวยงามให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ยากนำหม่องนี่แหละ ถ้าขึ้นนั่งร้านแล้วติดไฟเลย บ่ได้มีปัญหาเลยครับ นี่มัน เราต้องเนาะ แนวบอสเราออกแบบมาซั่นแล้วก็เอา ทัดก็ซื้อมาแล้ว ว่าใดก็ว่ากันเนาะครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันแล้ว ทัดแล้วอยู่เวทีก็บ่พอ ไปอยู่รถปาวันสูงขึ้นกว่าหมู่เข้าไป 70-80 เซน มันเที่ยวเกาะแต่สายไฟคน เฮ็ดเอาไม้ไปฮองแล้วก็แล้ว เฮ็ดหยังแล้วก็แล้วครับ คือเก่า ก็ต้องยอมรับว่ามันก็สูงกว่ารถแห่หลายเด้ 80 เซน เกือบเมตรพุ้นเด้ครับ เอาดัดเหล็กดัดหยังได้ บางเทื่อสายไฟมันตึง มันตึงโพดไหมครับ แต่ก็น่าที่ต้องเบิ่งรูปแบบของฤดูกาลหน้าครับ ฤดูกาลนี้ก็เหลืออยู่บ่เกิน 80 90 80 งานละครับ เพราะว่าเราก็ลุยมาเกือบ 200 งานละ ก็เป็นบทพิสูจน์ได้แล้วว่า โอเค ผ่านไปได้ครับสำหรับปีนี้ สบายสบาย ปีหน้าว่ากันใหม่ครับ ฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่ เพราะตอนนี้ก็รู้สึกว่า ก็เบิ่งหม่องหาปลาไว้หลายหม่องละ เห็นหลายหม่องละ ต่อไปแล่นผ่านหม่องใดอีกเด้ หาหม่องใหม่แน่ หม่องเก่าแน่ครับ แหม หนูก็รู้จักหลายหม่องละ โอ้ ทะเลสาบเด้เนี่ยมื้อนี้ พี่น้องเขาเริ่มปูสาดปูเสื่อหลายแล้วเนี่ย งานฟรีบ่เหรอ เห็นเพิ่นประกาศคือว่างานฟรี โอ้ยังขี้ร้ายเอาเงินเฮ็ดบุญเนาะทางเข้าวัดนี่เอาเงินเฮ็ดบุญครับ โอ้20 บาท 30 บาทเองโอ้ จะเป็นแสนแล้วนี่ ครับแล้วก็ ให้หมอลำลงไป ขอพี่น้องอีกโอ้ได้อีกบ่ต่ำกว่า3-4หมื่นครับ ตื่มกันตัวเงินเฮ็ดบุญเนาะ ครับมื้อนี้น้ำท่านาวังสะดวกดีอยู่ครับ พู้นน่ะคอนวอยจอดแหย่กันอยู่ไหมครับ ตอนแรกทาง คณะกรรมการเพิ่นนี่ให้ไปจอดตันทางไว้หม้องพู้นล่ะทางเข้าพู้นล่ะ เพราะว่าทางเข้ามาเบิ่งงานบ่แม่นหม้องนี้เดะครับเข้าจากประตูวัด ให้เอารถไปจอดหม้องนี้ได้ว่าซั้น แต่ผมเบิ่งแล้ว มันสิได้พักผ่อนเนาะนอนหลับหรือมันอยู่หน้าร้านนะ มีได้ลุกมาเบิ่งหมอลำไปมาเต้นนำหมอลำซั้นแหล้วบัดทีเนี้ย ครับปกติรถคอนวอยเรามันต้องอยู่ด้านหลังเวทีบ่หลังก็ แค่ไปอยู่โซนข้างจั่งซี้ก็พอได้อยู่ครับ เพราะว่าเราหมุนเข้าป่านี่บ่ได้มันติดต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ครับ ติดต้นไม้เพิ่น ครับก็เข้าไปได้ส่ำที่เข้าได้นั่นแหละ เนาะเด็กน้อย หยอกหยังกันเนาะ อืมๆๆย้านเด็กน้อย <laughs> ครับ เอออ้ายหยอกน้อง แกล้งน้อง <laughs> ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ พี่น้องครับ โดรนทำงานแล้วประมาณนี้ครับบรรยากาศ โดยรวมเรา